คำถามต่อมา เขาถาม อย่างเรื่อง kliniq อยู่นะเขาถามว่าธุรกิจนี้จะล็อกตัวหมอยังไงให้อยู่กับเรานานๆผมสงสัย
โอเค คือพี่คิดว่าอย่างงี้เบิร์ต คือพี่คิดว่าโดยธรรมชาตินะคุณหมอเนี่ยนะครับก็จะมีคุณหมอหลากหลายรูปแบบแล้วกันนะเบิร์ตนะแต่พี่เอาเฉพาะจับจงเจาะจงง่ายๆ2กลุ่มแล้วกันนะครับกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นคุณหมอที่ตั้งใจไปฝึกงานที่
อืม
kliniq อยู่แล้ว โอเคเปล่า กลุ่มแรกเนี่ยคือตั้งใจจะมาทำเองเบิร์ตแต่ว่าไม่มีประสบการณ์ <coughs> ก็เลยเนี่ยไปฝึกงานก่อนไปลองทำดูก่อนงั้นกลุ่มเนี้ย turnover ก็จะสูงจริงเปล่า turnover จะสูงนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มคุณหมอที่ ไม่อยากบริหารจัดการ ไม่อยากบริหารจัดการ คือเราต้องเข้าใจนะเบิร์ตว่า การทำคลินิกการทำโรงพยาบาลศัลยกรรมเนี่ย มันจุกจิกนะ มันจุกจิกนะ
อา ครับ
มันต้องแบบ <coughs> ต้องดูแลเรื่องบุคลากรใช่ไหมเบิร์ต HR Recruit Marketing ก็ต้องมีจริงเปล่า อะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างอะเบิร์ตมันไม่ได้ง่ายนะ
อืม
มันไม่ได้ง่ายนะดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีหลายๆธุรกิจนะครับที่เอ๊ยมีคุณหมอหลายๆคนนะครับ ไม่ใช่ทุกคนนะที่หลายๆคนจะเข้าใจผิดอะเบิร์ตว่า เนี่ยหมอจะทำเองทำไมเอ๊ยหมอจะไปเป็นลูกจ้างทำไมทำเองดีกว่าไม่จริงนะ พี่พูดเลยไม่จริงนะไม่จริงเพราะว่า ความปวดหัวของผู้ประกอบการเนี่ยคนละเรื่องนะ เยอะกว่าเยอะ ถ้าเทียบกับเป็นหมออย่างเดียวกับเป็นผู้ประกอบการด้วยนะคนละเรื่องนะครับมันใช้คนละ skill กันนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็อาจจะไม่ใช่หมอทุกคนที่ถนัด skill การบริหารนึกออกไหมการ management อย่างเงี้ยไม่ใช่ทุกคนนะครับแล้วก็จะบอกว่าคุณหมอใน field อาชีพเนี้ยรายได้ก็ไม่น้อยนะ เออ อย่างคุณหมอศัลยกรรมนะพี่พูดถึงคุณหมอศัลยกรรมนะ top ๆเลยนะ
ครับ
รายได้เดือนละ2 ล้านอย่างเงี้ย
อืม
รายได้เดือนละ2 ล้านอะพี่ถามว่าทำไมพี่ต้องปวดหัว ไปทำแบบนู่นนี่นั่นนู่นเองแล้วอาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็น3 ล้านแล้วกันนะแต่แบบ อาจจะแบบโอ้โฮไม่มีเวลาเที่ยวเลยอะ เห็นภาพเปล่าเห็นภาพเปล่าคือเงินมันไม่ใช่ทุกอย่างอะของหมออะ
อืม อืม
เพราะเงินเขาเยอะอยู่แล้วอะเข้าใจใช่เปล่า
อืม
เออ เออถ้าเขาเป็นแบบเป็นคุณหมอ
มาซื้อหุ้นมาดีกว่า <chuckles>
<chuckles> ถูก
แต่มาลงทุน่กันเต็มเลยคุณหมอเนี่ย
ใช นึกออก
<chuckles>
ใช่ถูกต้องถูกต้องดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเงินที่เยอะขึ้นอาจจะไม่ใช่คำตอบทั้งหมด เพราะว่าเงินที่เขาได้ก็เยอะอยู่แล้วครับ
อืม
เป็นต้นดังนั้นเนี่ยก็จะมีเหมือนกันเบิร์ตที่ <coughs> คุณหมอที่เขาแบบไม่ได้อยากที่จะออกมาทำเองดังนั้นในสิ่งที่ตอบว่าโอเคแหละเบิร์ตมันก็ตัดไม่ได้ว่านี่คือความเสี่ยงใช่ไหมครับดังนั้นสิ่งที่ kliniq ก็ดี master ทำก็ดีเนี่ยคือการทำสัญญาครับ
อืม
ทำสัญญาผูกมัดเลยก็บางคนเนี่ยก็ทำสัญญา10ปีก็มี
อืม
ถ้าคุณหมอที่เป็น magnet อะเขาทำสัญญา10ปีเลย ก็มีเหมือนกัน
อืม
ก็ออกได้ไหมออกได้แต่ก็มีค่าปรับนึกออกเปล่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออๆเหมือนซื้อตัวนักเตะกันเลยมีค่าฉีกสัญญา
ก็เลยทำสัญญา เออประมาณ เออค่าฉีกสัญญาอะไรอย่างงั้นครับอะไรอย่างงั้น
<chuckles> เออๆ
ใช่ครับ <clears throat> แต่ก็ให้รู้ก่อนว่าโดยธรรมชาติแล้วมันมี2รูปแบบก็คือรูปแบบหนึ่งก็คือคุณหมอเขาก็ไม่อยากออกหรอกเบิร์ต เพราะว่าเขาก็
อืม
happy อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รูปแบบที่2ก็คือว่าก็จะมีสัญญาเข้ามาผูกมัดด้วย
อืมๆๆ มัน challenge อะ คือแบบ เออคือมาทำ kliniq ก็ต้องทำการตลาดต้องหาลูกค้าให้
ใช่ ไม่ง่ายนะ
cover fixed cost แล้วตัวเองก็ยังต้องเข้าไปผ่าตัดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช
แล้วก็ไป
่
take cost บัญชีแล้วก็โอ้โฮ
มันต้อง คิดหลายหัวเนาะเออบัญชีอีก
<chuckles> แล้วก็อ้าว
บัญชีอีก
ดูเรื่องกฎหมายเขาจะฟ้องเราหรือเปล่า
อืมใช่ถูก
เออ ก็คือต้องเก่งธุรกิจเลยแหละถึงจะมาทำได้อะ
ใช่มันต้องหัวธุรกิจไงมันไม่ใช่หัวคุณหมออย่างเดียวไง
อืม อืม
ยากนะไม่ง่ายนะ คือเอาแค่การตลาดอย่างเดียวเนี่ยก็ยากแล้วลองนึกภาพดูว่าตอนเนี้ยเราเห็นธุรกิจอะที่แข่งขันกันในอุตสาหกรรม Aesthetic สูงเปล่าล่ะ
โคตร
โคตรสูง <chuckles> โคตรสูงจริงเปล่าบิลบอร์ดเนี่ยเห็นไม่ซ้ำหน้าหมอเลยนะ ตอนเนี้ยใช่เปล่าเออไม่ง่ายนะ
อืม ในออนไลน์เนี่ย คนเรียนเฟซบุ๊กเนี่ย คือค่า Ad เนี่ยสตาร์ตเอาไปเลยเดือนหนึ่ง2-3 แสน <chuckles> เออสตาร์ตเลยนะ
ใช่
<chuckles>
ใช่ๆๆจ่ายก่อนด้วยนะ
ค่าเฉลี่ยอืม คือแบบ อืม
แล้วไม่รู้ว่าจะ <clears throat> แบบได้ลูกค้า cover ต้นทุนจริงหรือเปล่านะ ไม่ง่ายนะทำธุรกิจยุคเนี้ยใช่เปล่าเบิร์ตการแข่งขัน
อืม
<tsk> มันเข้าง่ายมันก็ทำให้การแข่งขันมันรุนแรงขึ้นนะใช่เปล่า
อืม
อา
อะโอเค
Turnover ก็สูงโอ๊ยปวดหัว
<chuckles>
มีแต่เรื่องปวดหัวอืม